ขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงกว่า หมดแล้วก็กลับอยู่สถานที่อยู่ติดกับ ร้านทุเรียนแม่ต้น
เช้าสำหรับคนส่วนใหญ่ที่ไปทำงานฟาสต์ฟู้ดของทางไทยก็เป็นหมูปิ้ง หมูปิ้งกับ ข้าวเหนียว ร้านที่โด่งดังและขายถูกอร่อยก็คือ แม่นีชุมแสงหมูปิ้งโบราณเชียงราย เหรียญรอห้ากับรอเก้าเหรียญกาญจนาภิเษกเหรียญกาญจนาภิเษกห้าสิบปี
เหรียญนี้มีคนอยากได้เยอะเลยเขาตามหากันอยู่ อยู่ที่นี่มีค่ะ
โอ้จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
โอ้โหโอ้ร้อนมือจังเออเออ ขอวางก่อนนะ ร้อน